สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับเอาคลิปนี้ครับอาจารย์สายบุญวัดป่าเพิ่นโทรมาหาเก่ามาเชียร์เด้อครับผมเพราะว่า เมื่อวานนี้ได้คุยกันครับว่าเพิ่นจะออกไป หาปู่ครับผมหรือว่าหลวงตาที่ อยู่วัดครับ แล้วก็ เพิ่นว่า ได้เลขจังใดเด้อเพิ่นจะโทรมาหาครับผมครับ ได้มาแล้วเด้อครับผมวังหันปู่เพิ่นกะ ให้ 7887นี่แหละครับผมครับหลวงตา ครับที่อยู่วัดที่ เฮ็ดห้องน้ำนะครับพี่น้องเนาะล่าสุดนี้ ครับ เพิ่นได้มาแล้วเด้อครับผมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันใน คลิปนี้ครับผม1มิถุนายน68ปู่ได้ตัวใดครับผมเดี๋ยวมาไปรับชมรับฟังนำกันกับอาจารย์สายบุญวัดป่าสำหรับเลข ล่าง เลขบนของเพิ่นลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องลงไปแล้วครับบ่ว่าจะเป็นเลข วิ่งตัวเดียวครับผม หรือว่าเลขแต้มล่างของอาจารย์สายบุญวัดป่าลงไปแล้วครับ คลิปนี้เป็นเลขปู่ครับพี่น้องเนาะเลขปู่หรือว่าเลขหลวงตา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขเก่ามาเชียร์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับพี่น้องงวดนี้ปู่ได้ตัวใดครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ ครับ ไปวัดหมู่บ้านเนี่ยบ่อาจารย์ครับผม
ครับไปวัดหมู่บ้าน
ครับ
ทางวันศีลครับพอดีเพิ่น ได้เสามากำลังสิยกเสาครัวครับผม
อ๋อครับ
ครับ เอ้ย หลวงตาเพิ่นเอิ้นมา เบิ่งนำนั่นล่ะเสาครัวกับเพิ่นเฮ็ด เลขแล้ววันคือวันศีลวันพระใหญ่นะครับ
ครับ
ครับ
งวดว่าหันคือว่าเพิ่นนั่นที่อาจารย์บอกคลิปก่อนหน้านั้นได้8778บ่ครับ
แม่นแม่นครับเลขเพิ่นได้187นี่ล่ะ178เพิ่นให้
ครับ
เพิ่นก็ว่าอยู่ให้เน้น17กับ87เด้อนะแต่ผมก็บ่ได้เอาลงเนาะ
ครับ
ครับว่าให้เบิ่งก่อนคือว่าขยันว่ามันเลขมันหลายโตเรื่องเลขคำนวณก็เลยเอา ก็เลยวันนี้ก็อยาก แบ่งปัน FC นำเพื่อ
ครับ
เลขหลวงตาเพิ่น มีโชคมีลาภนะครับ
ครับผม เพิ่นนั่น อันเอิ้นไปหาติครับผมไปเบิ่งเสาเบิ่งหยังซอยแล้วก็ได้เลขพร้อม
ครับ เพิ่นตั้งเสาแล้วครับเสา ครัว
ครับ
เสาเพิ่นสิเฮ็ดครัวใหม่เพิ่นว่าครัวมัน ครัวเก่าครัวเป็นเสาใหม่ เลยเฮ็ดครัวมัน
ครับ
ตั้งเสาก็เลยไปพอดีเพิ่นให้ตัวเลขนำเนาะเอา เลขเฮ็ดทำพิธีเพิ่นเลขนางเอานะครับ
ครับผม
งวดนี้เพิ่นได้597เด้อครับ
597ครับผม
ครับ หลวงตาเรา เพิ่นว่าเพิ่นให้เน้น3คู่คือ97
97
59
59
แต่เพิ่นว่า7นี่ เบิ่งจังหนึ่งก็คือ1นะเพิ่นเลยให้ตัวกัน19ไว้ตัวหนึงครับผม
19
ครับเพิ่นให้3หางนี่ล่ะ
97 59 19
ครับ
ครับ นี่แหละครับผม597เป็นน้ำมนต์ป่ะครับผม
แม่นครับเพิ่นก็มั่นใจอยู่ได้กว่านี้เพิ่นว่าเอ้า พอดี กำลังสิเฮ็ดแต่สร้างนะเพิ่นว่าสิบ่ได้เฮ็ดอยู่บ่นะครับผม
ครับ เอานี่แหละครับพี่น้อง
กำลังสร้าง
ลอง ติดไว้นำจักหน่อยครับผม หรือว่าจิต3ตัวนี้เลย
ครับ เลขหลวงตาที่เพิ่นให้มา ส่วนมาก เลขก็สิเข้าไปทางล่างหลาย
ครับผม
ตามที่ซ่อมเบิ่งครับ
เน้นล่าง
ครับ ครับ
บัดนี้ มันได้เอามาแล้วเมื่อคืนเป็นไงอาจารย์ฝันดีบ่ครับผม
อันผมออกมาหมู่บ้านนี่ผมก็ซื้อครับผมก็ซื้อติดไว้เลยได้หมู่บ้านนี่ครับ
ได้เลขปู ครับ อาจารย์ซื้อตัวใดครับ
ผมซื้อสามคู่นี่แหละครับ
97 59 19
แม่นครับ ครับ สิฝันว่าเลขเข้าบ่
ครับ
หรือ
<laughs> ยังได้อาจารย์
สิจังไดว่าครับผมฝันว่า ไปตีเขาซอยเขาเจ้านะครับ
โอ้สมัยก่อนเลย
แม่นครับเป็นพวกเขาเหลืองๆงามงามกองบักใหญ่
ฟาดเขา ครับ
ครับตีจนแล้วจนเม็ดเขานี่ ว่าเลี้ยงอุ้ยๆนะ
อืม
งามงามก็มี ผู้หญิงกับผู้ชายนั่นล่ะเขาเจ้าเลยโซกันว่าเอา ขนขึ้นเล้าขนไปขายซะว่ากินบ่เบิดดอกว่าซั่นมันก็เลยไปขนซอยเพิ่น
ครับ
คล้ายๆแบบ เอาขันไปตักเอาแล้วก็เลยว่าเอ้า เขาย่างไปเอาไปให้เอาไปขนเขาไว้ผู้รับเขาเป็นผู้หญิงเด้
ครับ
ผู้ถ้าเอาเขาเปลือกไหมเขาเม็ด
ครับ
เป็นผู้หญิงก็เลยว่าเอ้า อัน มาขนหน่อยๆจังซี่น้ำไหนมันสิแล้วซั่นดอกก็เลยพากันเอาแนวมาหาบ
ครับ
เอากระตามาหาบครับผม หาบเขาไปแล้ว คิดว่าสิมีเลข4มาเกี่ยวนำอยู่เด้เพราะว่าเห็นผู้รับออกเขานี่เป็นผู้หญิง
อืม
หน้าตาหรือว่าหน้าตาดีนะ
ครับผม
วันนี้คันเลขผมตีเนาะคันเลขหลวงตาเขาก็ คันฝันดีก็สิคิดว่าเลขสิเข้านั่นล่ะเพราะคันเห็นฝันเห็นเขายามใดสิมีโชคล้นนะ
แม่นอยู่อาจารย์
เขาเปลือกเม็ดเลี้ยงงามงามครับผมเลี้ยงห้วยกองบางแง่ถ่วมหัวกัน
ครับ
ครับ ถ้าให้ผมตีผมตี 954นะครับ
954
ครับ
954
เพราะว่าบ่แน่เลขพี่น้อง คันเลขพี่น้องมาอาจจะเป็น 54 ก็ได้งวดนี้
ครับผม
เพราะว่าฝันเห็นผู้หญิงอาจจะมี 4 มาเกี่ยวนะ
954 อาจารย์แถมเลขฝันให้ เสี่ยงเลขอันซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้แล้ว มีผู้หญิงที่ต้องมี 4 บ่อาจารย์ เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ ฝันเห็นผู้หญิงครับผม เพิ่นมาฮับเอาข้าวนำอะนะ
ครับ
คล้ายๆ คือจังอยู่เล้าอยู่หม่องใส่ข้าวแล้วเทข้าว เพิ่นก็มาฮับ เฮาหามไปเฮานี่ไป เพิ่นก็มาฮับเอานะ
ครับผม เลขฝัน เลขฝันนี่ต้องกลับหมุนนำเด้อครับผม เพราะว่าปู่ให้ 59 อาจารย์ให้ 5954 แล้วก็จะเป็น
ครับ
459 จังซี้แหละครับผม หมุนนำ เป็นเลขความฝัน
คันเลข 54 นี่ คันเฮาตัดมันก็สิเป็นเลขติดเลขล่างแต้ม 9 อยู่เด้ครับ ฝากไว้
อ๋อ ครับ
ครับ เพราะผมให้ 59 นี่ก็สิแต้ม 4 นะ ครับผม ถึงว่า <clears throat> ถ้ามันเข้าล่างอะนะ
ครับ
ครับ
ลองเบิ่งครับผม เอา เพื่อเป็นโชคเป็นลาภ เพราะว่าฝันดีมากครับผม
ครับ
ฝันเห็นเขาต้องเข้าแล้วครับพี่น้อง แม่นครับ
คิดว่าอยากให้เลขหลวงตาเข้าพุ่นละไป เอฟซี
ครับ
ครับ เอา เลขบ่หลายคู่ เลขเพิ่นก็สามคู่เนาะ
ครับผม
เพื่อได้ความเฮ็ดความสร้างโรงครัวก็แนวอยู่แนวกินเฮานั่นล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดสร้างห้องน้ำก็ปลดทุกข์เนาะ
แม่น ครับ
ครับ สร้างศาลาสร้างหยังก็มีหม่องอยู่หม่องเซา
แล้วก็สร้างครัว
น้ำบาดาลเฮาก็ครับ เฮาก็มีน้ำมีหยัง มีน้ำใช้
ครับ
เฮาเฮ็ดครัวก็ถือว่าอาหารการกินเฮาอุดมสมบูรณ์ บ่อึดกินบ่อึดอยากกันนะ
แม่น
ครับผม
อันเฮ็ดใหญ่บ่อาจารย์ เฮ็ดจักเสาหรือว่าต่อกันมาจากศาลาบ่ คือจั่งใดครับ ครัว
ผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่ เดี๋ยวผมส่งให้เบิ่งให้ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนเสาไม้ไหมครับ ไม้ปลวกกิน
อ๋อ รื้อจากของเก่า
ครับ ก็เลยย้ายออกจากเป็นด้านหลังศาลาใหญ่เฮาจักหน่อยน่ะ ประมาณเก้าต้นครับผมเป็นครัวบ่
ครับ
เก้าต้นนี่ล่ะ
ครับผม เอา จั่งค่อยส่งรูปมา
ครับ ส่งรูปภาพวิดีโอก็มีเห็นคุณแม่จาก ผมก็จำเพิ่นบ่ได้เนาะ เพิ่นอยู่ทางใต้พุ้นล่ะครับ
โอ้ แม่หอมครับผม ครับผม
เพิ่นเป็นเจ้าภาพให้อยู่ เพิ่นเป็นเจ้าภาพอันซอยอิฐซอยปูนซอยทรายอยู่ครับผม
แม่หอมเนี่ยครับผม <laughs> เอฟซีใจบุญแบบ อัน ครับ เพิ่นนี่
โอ้ย
ให้สร้างหลายอยู่ครับผม ซอยสร้าง ครับ ครับ เป็นจำนวนเงินหลายอยู่ครับ
แม่เพิ่นก็ซอยห้องน้ำอยู่เนาะ
แม่นแม่น รอบนั้นเพิ่นก็
จำ
ให้มา หลักห้าพุ้นแล้วครับผม เลข
ครับ
จำนวนเงินครับ
จั่งใดก็ คันคุณแม่ฟังคลิปนี้เนาะ ผมกับอาจารย์สายบุญวัดป่าก็กราบขอบพระคุณคุณแม่หลายๆ เด้อครับเด้อ
ครับ
ก็อนุโมทนาบุญนำครับผม ก็สิ่งที่คุณแม่ ก็ขอให้สุขภาพคุณแม่ร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม เอา วันนี้ก็ให้มีโชคมีลาภมันหมาน
ขอมีโชคมีลาภไปนำกันเด้อคุณแม่ครับผม
ครับ ครับ
นี่แหละครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโอให้เบิ่งพร้อมเด้อครับผม อาจารย์
ครับผม
ถ่ายมาอยู่ครับ เอา คลิปนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม บัดนี้ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญครับผม สวัสดีครับ
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ตอนนี้ก็มาวัดหลวงตานะครับเนาะ เพิ่นกำลังสร้างโรงครัวใหม่นะครับเด้อ ก็ฝากบุญเนาะ ผู้ใจบุญ ผู้อยากเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างโรงครัวนำกันเนาะครับเนาะ ก็คือว่าเป็นโรงครัวบ่ใหญ่ โรงครัวน้อยๆ พอได้เฮ็ด พอได้อยู่ พอได้เฮ็ดกับข้าวนะครับเนาะ อันนี้คือบริเวณวัดเนาะครับเนาะ อันมานี่ก็คือศาลาใหญ่ที่พี่น้องเอฟซีเฮาได้ร่วมสร้างนำกันเนาะ อันนี้ก็เป็นนี่แหละครับ เป็นโรงครัวเก่าเพิ่น ก็ใส่เสาไม้อยู่เนาะ มันก็มีปลวก มันก็บ่ถาวรเนาะ ครับ ก็กราบขอบบุญขอบคุณ ฝากบุญเด้อ ผู้อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง สร้างโรงครัว หม่องอยู่หม่องกินเฮา เพิ่นว่าเฮาเฮ็ดไว้ เฮาก็ได้อยู่ได้กิน อุดมสมบูรณ์เนาะ สาธุ สาธุครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เลขอาจารย์สายบุญเด้อครับผม ครับ เลขหลวงตาครับ อาจารย์เพิ่นไปหาหลวงตาเมื่อวานนี้ครับผม ครับ ได้มาก็คือ 597 ครับพี่น้อง 597 597 ครับ สามตัวตัดเด่น 97 59 และ 19 ครับผม เน้นล่างเด้อครับพี่น้อง ตัดเล่น เพิ่นเอาเลขสามชุดนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นฝันดีครับผม ฝันเห็นฮวงข้าวเหลือง แล้วก็ไปซอยเพิ่น ซอยเขาเจ้าฟาดข้าว สมัยก่อนสิตีข้าวครับพี่น้องเนาะ ตีข้าวแล้วก็ขนข้าวกัน เอาไปขาย มีผู้หญิงมารับซื้อ รับขนครับ เพิ่นก็เลยตีเลขเป็น 5 เอ้ย 954 54 59 นี่นะครับผม ครับ วนอยู่ในนี้แหละครับพี่น้องเนาะ ครับ เอา เพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับพี่น้อง ได้ร่วมสร้างโรงครัวนำกันกับอาจารย์สายบุญครับ ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ